สวัสดีค่ะ 4 วิธีในการแคปจอใน MacBook หน่อยได้ แคปจอ MacBook ยังไงให้สวย ทริคการแคปจอใน MacBook ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน แถมไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีการแคปจอใน MacBook ทั้งหมด 4 วิธี โดยทุกวิธีอ้างอิงจากของ Apple มาดูกัน วิธีแรก ให้กด Command Shift และ 3 เพื่อเป็นการ Capture ทำหน้าจอ ทำหน้าต่างทั้งหมด ก็ อันนี้ ก็จะมีหมุนกลมหมุนว่า Capture แล้ว เราสามารถตัดเปลี่ยนแก้ไขหรือ crop รูปได้ และถ้า crop ถ้าแคปไม่ถูกใจเราก็สามารถลบรูปได้แบบนี้ ต่อมา กด Command Shift 4 และเลือก แล้วคุณมี cursor ขึ้นมาแล้วคลุมหน้าต่างหรือสิ่งที่เราต้องการแบบนี้ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา เราสามารถปรับปรุงแก้ไขไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ถ้าเราจะเซฟรูปให้กดตรงนั้น มันก็จะเซฟรูปไปที่ Record แล้วก็จะมีบางวิธีที่3ก็จะมีบางคนที่ เขา capture หน้าต่างสวยๆข้างหลังมีเรา มีวิธีคือกด Command Shift 4 แล้วก็ Space มันก็จะเป็นรูปต้องถ่ายรูปมา ว่ามันจะถ่ายรูปหน้าต่างไหน เราก็กดที่หน้าต่างนี้ ผลที่ได้ก็คือข้างหลังจะมีเราก็เป็นหน้าต่างสวยงามแบบนี้ วิธีนี้ขอลบก่อน อีกวิธีหนึ่งวิธีสุดท้ายก็คือ มันจะเป็นแถบเครื่องมือขึ้นมาข้างล่าง สามารถ capture หน้าจอแล้วก็อัดวิดีโอได้ ก็คือกด Command Shift 5 มันก็จะเป็นแถบเครื่องมือ อันนี้เราก็จะ เลือกในส่วนที่เราต้องการ capture เช่นเลือกส่วนนี้ เราก็กด เราก็คลุมตรงนี้ คลุมพื้นที่ แล้วก็กด capture มันก็จะได้แบบนี้เหมือนกัน วิธีแล้วก็ หรือเราจะเลือกเฉพาะหน้าต่างที่เราต้องการอัด หรือต้องการ capture ก็จะคล้ายๆกับ Command Shift 4เหมือนกันแบบนี้ แล้วก็ทำหน้าจอ ก็จะตรงนี้ก็คือจะเป็นการอัดทำหน้าจอเลย แล้วก็นอกจาก อัดเป็นหน้าจอภาพนิ่งแล้วก็เป็นวิดีโอได้เหมือนกัน โดยอัดที่ทำหน้าต่างเลยว่าเราจะ เลือกที่ในพื้นที่ที่เราต้องการ เช่นสมมติเรา ดูวิดีโอ conference แล้วเราหลักแคปมันจะไลฟ์เราก็สามารถคุมอันนี้รอ แล้วก็ถึงเวลาก็สามารถ record หรือว่า capture ตรงนี้ง่าย แต่ว่าการที่ record อ่ะก็ต้องระวังนิดนึงว่าเสียงไมค์เข้าไม่เข้าอะไรอย่างนี้ เพราะบางทีเคยอัดแล้วก็เสียงก็ไม่เข้าเห็นไปภาคเครื่องไหนเนาะ โอเค แล้วก็วิธีนี้เราสามารถเข้าไป ที่ QuickTime Player แล้วก็ไปที่ View Screen Recording ได้เหมือนกันเลย ก็หวังว่าจะได้วิธีดีในการ Capture หน้าจอแล้วก็ Capture เป็นวิดีโอด้วยค่ะ แบบนี้ก็สวัสดีค่ะ